วันนี้แม่จอยมาขอรีวิวนะคะ ตัว Bosch นะคะ เครื่องอบผ้านะคะ ตัวนี้เป็นขนาด เก้า กิโลเป็นซีรีส์หกค่ะ ซึ่งรุ่นนี้สามารถเป็นแบบต่อท่อได้หรือว่าไม่ต่อท่อก็ได้นะคะ หลักการทำงานก็คือง่ายมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ ก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งนักค่ะ ไม่ว่าคุณจะเอาไปวางในห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนอนหรือใดๆ ก็สามารถวางได้ เปิดมาปุ๊บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาผ้าใส่เข้าไปก็กดปุ่มนี้เลยค่ะ มันจะขึ้นตัวเลขขึ้นมานะคะ และก็ทำการนะคะเลือกค่ะในระบบนะคะ แม่จอยใช้ระบบตรงนี้เลย จุดนี้เลยจ้ะใช้ทุกครั้งนะคะ เป็นระบบแบบที่อบแห้งแล้วพับเก็บได้เลยค่ะ อันนี้ชอบมากๆเลยนะคะ และตั้งแต่ใช้มาจะบอกว่า เธอประหยัดไฟมากๆ และผ้าหอมมากนะคะ บ้านก็หอมไปด้วย ฉันบอกเลยนะคะ ใครอยากได้เครื่องอบผ้าแม่จอยแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ แม่จอยจะมีการลองนะคะ สองยี่ห้อ แต่ว่าชอบยี่ห้อนี้มากที่สุดค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเนี่ยหลังจากที่อันนี้ปุ๊บเรียบร้อยเครื่องก็จะทำงานกดปุ่มเดียวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคือมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากเสร็จปุ๊บเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็จะมีนี่เป็นพวกเศษผ้าฝุ่นผงใดๆนะคะ มันก็จะมากรองตรงนี้ ซึ่งมีกรองทั้งหมดสองชั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถนะคะนำไปปัดค่ะ ปัดฝุ่นปัดอะไรใดๆทิ้งได้เลยนะคะ บางท่านสมมุติผ้าเนี่ยเหมือนเป็นผ้าที่ไม่ได้แบบเป็นฝุ่นมีเยอะมากๆเนี่ยก็ประมาณ สองสาม รอบก็ได้ ยังโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผ้าที่แบบเนื้อเยื่อใยเยอะๆแบบผ้าขนหนูหรืออะไรใดๆ แม่จอยแนะนำเอาออกดีกว่าเนาะในทุกๆครั้งเนี่ยค่ะอ่าแล้วก็นำน้ำตรงนี้นะคะ หลังจากที่อบเรียบร้อยแล้วนำน้ำตรงนี้ไปเททิ้งค่ะ น้ำจุแน่นๆเลยจ้ะ เพราะว่าเอ่อตรงนี้เป็นระบบแบบที่แม่จอยไม่ได้ต่อท่อไงตรงนี้นะอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่จอยแนะนำนะจ๊ะ ใครอยากได้เครื่องอบแนะนำ Bosch เลยค่ะ ซีรีส์หกนะจ๊ะพี่น้อง เออ